เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมประโยชน์ผมพี่เฟรมเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าขนาดยักษ์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ อี พี ที่ห้าสิบแล้วแววแววแววแล้วก็มี Enderman มึงไต่ขอบได้ด้วยเหรออะไรจะโหดปานนั้นโอ้โหมีไต่คงไต่ขอบแล้วเราเนี่ยเอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหเราไม่มีนี่แล้วนี่มา หินละหมดหินละหมดโอ้โหดูทุกคนดูตอนนี้ดิ <laughs> นี่มันฝูงบอสชัดๆเออคือโคตรเยอะเนี่ยเยอะจะจัดดูดิเห็นปะเออก็คือตอนนี้บอสมันเยอะมากเลยเว้ยแล้วเราก็ขึ้นไปตีตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าบอสมันจะสามารถตีเราแบบ เอ่อทะลุออกมาตรงนี้ได้เว้ยเออนี่แหละปัญหาคือตรงนี้นี่แหละเราก็ต้องถือหนังสือนะครับผมถือหนังสือแล้วก็ยืนตรงนี้ก็ได้อะชิวไปนี่แล้วก็ตีฟาดรัวๆเลย ฟาดไปเลยฟาดไปเลยเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละเออเราจะเอาแค่ถุงเขียวไปก่อนไม่งั้นก็ถุงสีเหลืองนะครับเพราะว่าบอสเขียวกับบอสเหลืองมันค่อนข้างกากนะเอออ่าถุงสีแดงมันไม่ก็โอเคอะถุงสีแดงมันไม่ใช่หรอกมันนานมันตีนานโอเคเห็นปะคือถ้าพี่ตีบอสอะคือแบบเห็นปะเนี่ยและอย่างพวกบอสพวกอะไรเห็นปะพวกที่บอสที่มันเก่งๆหรือว่าบอสที่มันโหดๆอะอ่าที่เป็นถุงสีอื่นสีนั่นสีนี่นะครับผมนะมันก็จะวิ่งอยู่บนหัวเราดิแหละเออ มาดูก่อนว่ามันจะโหดขนาดไหนเอออะไรครับไปเรื่องเรื่องกินก่อน อะไรนี่ชักดิ้นชักงอไปเดแล้วก็มีน้องบอกว่าเออพี่ครับพี่ต้องไม่ทำให้มันติดไฟถุงมันจะไม่อ่าถุงมันจะ drop ทุกอันเลยครับผมก็คือพี่จะบอกอย่างนึงก็คือถุงมันจะสุ่ม drop นะครับผมนะแต่ส่วนมากมันจะ drop ได้แหละนะครับแต่จริงๆมันก็สุ่ม drop นะเออจริงๆบอกได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะดูว่า ไม่บอกได้เลยนะว่าเราได้มาเยอะมากเลยเว้ยจริงๆเห็นปะเห็นปะเนี่ยมันก็จะวิ่งบนหัวเราเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเออก็คือบอสที่มันแบบมันจะมันจะหลุดออกมาเว้ยเออซึ่งเราไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับผมแล้วก็ตีมันแค่ข้างในพอละเออเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วเราก็ค่อยกลับมาใหม่เพราะว่าถ้าเรากลับมาใหม่ปุ๊บบอสมันจะหายหมดนะครับผมเอาพอเอาไปพอที่จะเป็นเพราะเพราะว่าสีม่วงเรามันมันถึกเกินไปไงสีม่วงมันถึกเกินไปนะครับผมเนาะ มาที่รู้เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันเนาะ <laughs> โอ้ถุงบอสฟรีทุกคนถุงบอสฟรีโอ้บอสเพียบเลยโอ้ my god <laughs> เออเดี๋ยวเห็นป่ะแล้วเราก็ตีฟรีด้วยเห็นไหมนี่สุดๆแล้วเป็นไงเออพยายามอย่าไปตีข้างบนนะเพราะว่าตีข้างบนบอสมันสามารถตีทะลุออกมาได้แล้วเราก็เออและอย่างเห็นเลเวลพี่ป่ะเออพี่ได้ตายไปหนึ่งทีนะครับเพราะว่าอ่าพี่นั่งตีบอสอยู่ข้างบนนะเออตอนแรกมันก็ไม่ตีเราหรอกเออแต่ไปมามันตีทะลุมาเฉยเลย <laughs> เอาซะงงเลยกูเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะนี่ต่อไปอันนี้ก็บอสเห็นป่ะบอสเหลืองโอเค อ่าอันนี้ห้าวอันนี้อันนี้บอสเขียวโอ้บอสเขียวก็ตายอันเนี้ย เห็นปะมันก็จะว้าไปมั่วเลยเว้ยยกเว้นเราจะเอา หินนะเนี่ยหินเขาเรียกหินอะไรนะอ่าหิน หินลาวานะครับมาวางนะครับผมเนาะมันถึงจะ work โอเคเหลือบอสสีตัวสุดท้ายละ โอเคบอสสีอะไรสีแดงเหรอ สีแดงตายยังสีแดงตายแล้วโอเคเหลือสีม่วง สีม่วงก็ตีไม่กี่ทีหรอกเดี๋ยวมันก็ตายนะครับผมนะ ไม่กี่ทีก็บ้าละโคตรนานโอเคลองดูดิ คือบอกได้เลยว่าตอนนี้ชุดเรามันไม่สามารถแทงบอสได้นะครับไม่ว่าจะสีอะไรนะยกเว้นสีเขียวกับสีเหลืองนะครับผมพอพอเอาจะแทงได้อยู่ ให้มันพุ่งมาให้มันพุ่งมา อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไรฮะ มาเนี่ยบอสม่วงก็ไม่กลัวบอสม่วงก็ไม่กลัวนะจะเอาบอส เออทั้งเอาบอสม่วงบอสเขียวบอสเหลืองบอสอะไรบอสทุกบอสนั่นแหละนะครับผม <laughs> อย่างรวยเห็นว่าเนี่ยก็คือถ้าเราจะปั๊มบอสเราก็สามารถปั๊มจากตรงนี้ได้เว้ยเราไม่ต้องไปเสกก็ได้แต่อ่าถ้าเสกมันจะได้สีพวกสีดำพวกสีอะไรไงเออมันดีตรงนี้แหละ โอเคเรียบร้อยน่าจะหมดละใช่ปะ เออบอสสีม่วงโอเคบอสสีม่วงตกลงไปละ <laughs> อ่ะคือบอสตัวไหนที่มันถึกเกินไปมันก็ไม่สามารถอันนี้ได้นะครับผมนะมันก็ไม่สามารถอ่าจับได้นะครับไม่ใช่จับได้ตีจนตายได้นะโอเคโอ้ยอะไรลงไป อะไรลงไปเรียบร้อยนะครับ อะไรมีโดดขึ้นมาด้วยเหรอโอ้มึงทนทายาทเกินไปแล้วโอเคเก็บไปโอเคตอนนี้เราได้เอาเบเบดใหญ่มาจำนวนสี่อันแล้วนะครับผมนะก็คือเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มันเพิ่มจนเต็มเลยโอเคแล้วก็เราได้มาเนี่ยอ่าถุงอยู่หลายถุงอยู่นะเออถือว่าเยอะแล้วก็ได้อันนี้มา ดูพี่ เอ เอฟ เค จนเบเบดมัน เยอะขนาดนี้ทุกคนแล้วเราก็ไม่สามารถเอาออกมาได้นะแบบทีเดียวนะเราต้องกดอย่างนี้เอาเว้ยเออกดแบบทีละหน่อยทีละหน่อยเอาเออไม่งั้นเรา งั้นเราออกมาไม่ได้นะฮะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนพี่เปิดโปรแกรมเสียงยังโอเคเปิดละอ่ะนะครับผมประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราเอามาให้หมดแล้วกันนะเพราะว่าทั้งหมดนี่มันจะได้ถึงสิบอันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าถ้าดำถ้าจำไม่ผิดพี่ลองเอาไปคูณดูประมาณสิบสองเบเบดใหญ่อ่ะสิบสองเบเบดใหญ่นะมันจะใช้ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับผมนะพี่ไปนั่งคิดเลขดู <laughs> กูโคตรพยายามนะกูพยายามนะครับผมนะเออกูพยายามมานานมันถึงเวลาแล้วแต่สิ่งที่กูต้องการโอ้ยโอเคได้เจ็ดละ ได้เจ็ดถือว่าโอเคนะถือว่า work ครับผมแต่จริงๆแล้วเราต้องได้สิบสองอันนะถึงจะ work ที่สุดเท่าที่เราจะ work ได้นะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ซัดเข้าไปเยอะ เนี่ยซัดเข้าไปเยอะเลย หมดยังหมดยัง ได้มาจำนวนแปดอันนะครับผมนะแปดอันก็คือว่า อ่าเยอะแล้วแปดอันถือว่าเยอะแล้วทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าเราจะไป เอ อาร์ ครับดาบแล้วก็ทุกคนนะเพื่อเอาไปตีบอส <laughs> คือดาบอะไรก็ได้ที่มันตีบอสดำเข้ามันก็ต้องเป็นดาบอันนี้แหละทุกคนนะแต่พี่ เสียดายอ่ะเสียดาย เสียดายนะทุกคนนะเสียดายเออเสียดายอย่างเดียวก็คือ อ่าบอสดำอ่ะมันต้องตีด้วยดาบที่มันแรงๆนะครับไม่งั้นมันก็ไม่ตายใช่ปะเราจะใช้ดาบอันนี้แทนก่อนละกันนะครับทุกคนเนาะเออพี่ว่าจะ craft ดาบอันนี้ก่อนละกันเพราะว่ามันน่าจะ craft ง่ายที่สุดละเอออยู่ไหนวะ เออดาบอันนี้แล้วก็อันนี้มา จุ๊บจุ๊บอุ้ยเรามีสองแล้วดิโอเค เออดูสิคือตอนแรกว่าจะ craft ดาบอันนี้เว้ยคือมันง่ายเว้ยแต่มันใช้เบเบดใหญ่ค่อนข้างเยอะเบเบดใหญ่อ่าสิบสองอันน่ะคือพี่อยาก พี่อยากยืน เอ เอฟ เค จนมันได้นะครับทุกคนนะแต่ <laughs> ทุกคนก็รู้อะว่ามันหายากอะทุกคนก็รู้ใช่ปะว่ามันหายากใช่ปะนั่นแหละมันก็เลยแบบพี่ก็เลยหาวิธี ดาบไหนที่มันโอเคที่สุดก็น่าจะเป็นดาบพวกนี้ดาบพวกนี้เอ่อมันใช้เท่าไหร่กันนะใช้ห้าอันใช่ไหมแล้วก็ใช้สีฟ้าๆเนี่ยสองอันโอเคนี่เราจะใช้อันนี้สองอันได้ปะเนี่ยชิบหายแล้วกู ได้ปะเนี่ยเออไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะใช้เอ๊ะเดี๋ยวเราลองดูลองดูนี่ดิเอออันนี้เท่าไหร่นะ damage สักห้าสิบหกเหรอห้าสิบหกลองดู ใช้ห้าใช้อันนี้ใช้ห้าอันใช่ป่ะดูดิห้าสิบหกแล้วเนี่ย นี่ใช้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหอันนี้ก็ใช้สิบสองอันมันก็จะใช้เยอะเกินบางทีนะโอ้โห เยอะจะจัดเยอะจะจัดโอเคเดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนแล้วกันเราจะพยายามทำให้มันได้นะครับผมนะไม่ได้ก็ต้องได้แหละวันนี้ไอ้ไม่ใช่อันนี้อันนี้สิเออเนี่ย ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับผมนะเพราะว่ามันต้องใช้อันนี้สองอันใช่ไหมใช้อ่าเป็นเอ่อแร่สีเหลืองๆสองอันนะครับผมเนาะเออแร่สีเหลืองสองอันแล้วก็อืม ปุ๊บโอเค แร่สีเหลืองแบบนี้สองอันใช่ไหมโอเคแล้วเราก็เดี๋ยวขอสุ่มถุงก่อนแล้วกันนะครับว่าเราจะโชคดีได้ของที่ดีหรือเปล่านะโอเคสุ่มถุงก่อนแล้วกันแล้วก็เอาดิเดี๋ยวแต่ปกูถือดิไปโอเคไปดิแล้วก็อันนี้แล้วก็ไปนี่แล้วก็นี่ โอเคน่าจะ work ละแล้วก็สีนี้เอาไปใส่ดิโอเคเดี๋ยวเราจะลองนะครับผมนะปุ๊บ ได้แล้วโอ้ยได้นี้มาด้วย เออ Nether Star มานี่แล้วก็ใส่ไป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 โอ้โห นี่แหละดาบเราต้องได้วันนี้ดาบเราต้องได้ไม่ได้ไม่เล่นเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เลิกนะผมไม่ใช่ไม่เล่น <laughs> ไม่เลิกสิโอเคเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ไปก่อนจึ๊บจึ๊บแล้วก็จึ๊บโอเคแล้วก็มีอีกไหม อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนแล้วกันอันนี้จึ๊บโอเคไปปะโด จึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอ้ยของพิเศษได้มาค่อนข้างเยอะนะเนี่ยได้ขนนกมาเยอะมาก โอเคแล้วก็ได้ของไม่อ่าธรรมดาธรรมดาทั่วไปอะครับผมมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะบอกได้เลยว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมนะมันได้ของกระปุก <laughs> ของมันธรรมดาเกินไปอะทุกคนเข้าใจปะเออของมันธรรมดาเกินไปโอเคเราดูดิอันนี้ขอให้ได้ดีๆเถอะ ไม่ได้ค้อนว่ะค้อนซ่อมโอเคถือว่า work นี่เก็บไปก่อน ไอ้ค้อนเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะบอกได้เลยทุกคนเออเป็นอะไรที่แบบสุดๆอ่ะดีสุดๆเลยนะครับผมนะโอเคมามาถ้าไม่ได้กูก็ต้องเสกบอสแล้วแหละทุกคนนะ <laughs> ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเสกบอสแล้วแหละเออถือว่าสุดๆแล้วอ่ะถือว่าแบบช่วยสุดๆแล้ว โอเคมันต้องใช้อันนี้ใช่ไหมมาออกมาให้หมดเลยแล้วก็ เอ่อใช้อันนี้ แล้วก็ใช้อันนี้โอเคมาเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูโอ้ลอง craft เป็นอันนี้ใช่ไหม เออไม่ใช่อันนี้สิเออ craft เป็นอันนี้สิโอเค นี่ใช้อันนี้นะครับผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าได้อีกสองอัน <laughs> ว้าวทำไมชีวิตกูอนาถได้แค่สองอันเลยวะเนี่ยโอ้โห ทุกคนมันไม่ได้จริงๆอ่ะเอาเก็บอันนี้สิโอเคแล้วก็ อันไหนที่เลยไปอันนี้หรอโอเคเก็บไปเห็นปะคือตอนนี้ของมันค่อนข้างหายากครับผมแล้วก็โอเคเรามีบอสอีกสิบตัว สิบตัวนี่ถ้าเรา ถ้าเราซัดเป็นบอสม่วงหมดเดี๋ยวมันจะโอเคป่ะวะ บอสม่วงมันไม่โอเคเอาเป็นบอสแดงแล้วกันนะทุกคนนะบอสแดงนะครับผมนะบอสแดงแล้วกันโอเคเราจะเสกตรงนี้นะครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบมาเราจะมาลองใจบอสดูว่าบอสมันจะได้เออแล้วเห็นว่าที่มีบอสตรงนี้ที่มันตกตรงนี้นะครับผมนะสำหรับคนที่บอกว่าเออบอสมันจะ โอเคลงไป โอเคลงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ โอ้บอสมันไม่กระเด็นเข้าไปหวะ โอ้โหอย่างซวยเลยให้ตายเถอะ อืมบอสสามตัว มันกระเด็นออกไปเนี่ยถามจริง เดี๋ยวกระเด็นออกมานะ เอาหายจริงด้วยทุกคน บอสมันหายไป ในนี้สอง สองหรือสามวะเนี่ย สามสามในนี้สามโอเค โอ้โหสตายเลยให้ตายเถอะ เราจะให้ครบเราจะให้ครบสิบตัว แล้วดาบหายไปไหนเนี่ย ดาบอยู่นี่โอเคถือว่าดาบอยู่นี่อ่า ก็เห็นไหมก็มันจะมีผิดพลาดแบบนี้บ้างแหละทุกคนนะเพราะว่าบอสมันชนเราอะเห็นปะโอเค โอเค โอเคเราไปเกือบสุดเลยนะแล้วก็เด็ดแล้วก็ถอยออกมานี่บอสก็จะไหลลงไปเองของมัน นี่ไปลงไปโอเค อย่าโดดขึ้นมา มึงจะโดดขึ้นมาทำไมเล่าเสียวบดให้ตายเถอะมันโดดมันโดดได้ทุกคนมันโดดได้โอเค เฮ้ยกูมึงพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วโอ้โหเจ็บตากับตายกับตายฟิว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  ฟิว โอเค โอ้โห ดูเห็นปะคือมันโหดมากเว้ยทุกคน คือบอสมันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เลยเว้ย โอเคหายใช่ไหม หายใช่ไหม <laughs> กลัวได้เนี่ยกลัวจริงๆโอเคเราหาบล็อกก่อนละกันเอ่อบล็อกบล็อก เป็นบล็อกอันนี้ก็ได้โอเคไป โอ้น่ากลัวบอสแต่ละตัวมันน่ากลัวแบบนี้เลยทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราก็จะฟาดฟันตรงนี้เลยแหละจะได้ work โอ้ดูดิเห็นปะของเราอยู่ตรงนี้โอเคแล้วเราไล่ตีกันนะครับผมนะอืมเราต้องต้องการบอสนะครับตอนนี้เราต้องการบอสเพื่อไปสุ่มของนะครับผมนะก็มันไม่ได้นานหรอกแป๊บนึงแป๊บนึงเออเห็นปะคือดาบเรามันก็ตีแรงอยู่แล้วแหละของมันอ่ะเออแต่แบบมันก็ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะครับผมนะถ้ามันเป็นดาบไอ เขาเรียกอะไรดาบไอที่ความแรงสิบสองอะไรเงี้ยมันก็ work อะทุกคนนะแต่ตอนนี้มันไม่ work เออมันได้ work ก็ได้ work แต่ไปเลยยับเลยจะยับเลยเออเดี๋ยวกลับมาขวานได้ปะโอเคกูบอสธนูมันยิงนี่แหละเออยิงปุ๊บตายเลยตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าตายเลยนะ โอเคตีไปตีไปแน่เห็นนะมันจะกระเด็นขึ้นไปข้างบนนะเออแล้วก็สามารถกดรัวได้นะครับเพราะว่าเรามีหนังสือหนังสือสุดโฮตของเรานะฮะ <laughs> โอ้ยชิวๆอะครับผมไอ้พวกบอสนั่งโง่ <laughs> ไว้บอสนั่งโง่โดนตีตาย <laughs> ไอ้พวกบอสนั่งโง่โดนตีตาย <laughs> ชิวๆเลยชิวๆเลยไปรัวๆโอเคได้แดงมาหนึ่งอันละก็คือไฟมันไม่เกี่ยวนะครับผมนะไฟมันไม่เกี่ยวนะครับถ้าบอสมันตายมันก็เห็นไหมมันก็ drop เองแหละถ้ามันตายเนี่ยเออมันไม่เกี่ยวนะครับว่าไฟกันหรือไม่ไฟอ่ะเพราะนะเออบอกได้เลยนะครับผมบอกว่าไฟมันไม่เกี่ยวนะครับน้องสลับน้องที่บอกว่าพี่ครับพี่จะต้องทำให้ดาบมันไม่ติดไฟนะมันถึงจะได้ก็มันไม่เกี่ยวนะครับผมบอกได้เลยมันไม่เกี่ยวนะฮะมันไม่เกี่ยวเออถ้ามันเกี่ยวเราตายไปแล้ว ฟาดฟันฟาดฟันเข้าไปฟาดฟันเข้าไปจะได้ละจะได้ละอีกหน่อยเดียว โอเคมันก็เร็วนะครับถือว่าเร็วนะครับอย่างนี้ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วมากด้วยเออปกติมันไม่เร็วขนาดนี้ไงถ้าเป็นดาบพวกเพชรดาบโง่ธรรมดาเนี่ย โอเคตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเราก็ต้องไม่ไม่ต้องรีบมากนะครับผมพอดีพอดีชิวๆไปอ่าเรียบร้อยโอ้ตายอ่ะได้ไปกี่ถุงเอ่ยเจ็ดถุงโอเค ถือว่าเจ็ดถุงนี้ก็ work นะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ ถ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราตีเร็วเกินไปนะครับอาอาหารเราจะลดเร็วมากเลยนะบอกได้เลยอืมแล้วแบบปุ๊ดปุ๊ดเลยแหละลดแบบปุ๊ดปุ๊ดเลยโอเคไม่มีอะไรหายใช่ไหมเรา เออไม่มีอะไรหายโอเค เออแล้วก็ธนูธนูธนูเขาเรียกธนูธนูแห่งความโชคดีโอเคมาจัดดู ปั๊บ โอ้ได้ของมาเพียบเลย คือถุงแดงถือว่ามันโอเคมากเลยนะถุงแดงอ่ะเพราะว่ามันมันได้ของดีมากเลยโอเค จบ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 โอเคเดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์ก่อนละกันอุปกรณ์ ดาบเพชรนี่ไม่ต้องจำเป็นแล้วมั้งไม่จำเป็นแล้วดาบเพชรอ่ะเออไม่จำเป็นละดาบเพชรแล้วก็ธนูเก็บไว้ก่อนละกันธนู คือมันรกอะมันรกมากแล้วก็ pickaxe มาไว้แถวนี้ก็ได้แล้วก็นี่ โอเคมาสมอีก ขอให้ความโชคดีหน่อยครับโอ้โหไม่โชคดีเลยปึ๊บโอเคปึ๊บ อืมได้มาหนึ่งอัน ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ โอ้อย่างซวยเลยทุกคนซวยจะจัดเลยซวยจัดเลยนะฮะทุกคนซวยจะจัดเลยเออ ซวยมากๆซวยมากๆเลยทุกคนเอ้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> มันซวยเกินไปอ่ะทุกคนมันซวยเกินไปอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เบเบดเราอยู่แปดโอเครอดเดี๋ยวรอดเดี๋ยวเบเบดเราเหลืออยู่แปดแล้วขาดแค่สี่เบเบดใช่ไหมเบเบดใหญ่โอเคเดี๋ยวอ่ะพี่ขอไป เอ เอฟ เค ตรงนู้นก่อนแล้วกันเดี๋ยว warp มาอีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกคนเนาะอืมเดี๋ยว warp มาอีกทีนึง โอเคหลังจากที่เรานั่ง เอ เอฟ เค ตั้งนานนะครับผมนะ <laughs> กว่าจะได้มาเออโอเคก็ไปยืนโง่ๆธรรมดาไม่ได้อะไรเยอะแล้วก็รอบนี้เราไม่ได้ตีบอสนะเพราะว่าพี่อยากได้ดาบมากเลยนะครับผมเนาะเอาไว้ไปตีบอสอยู่นู่นเอาก็แล้วกันเนาะเออเพราะว่า คืออยากได้ดาบมากจริงอยากได้ดาบมากจริงตอนนี้เราก็มีสี่อันนะครับผมเนาะโอเคจัดไป นี่เราครบเป็นสิบสองอันนะครับผมเนาะสิบสองโอ้กว่าจะได้นะครับผมนานมากๆกว่าจะได้เนี่ยเออกว่าจะได้มาเข้าใจไหมกว่าจะได้มา <laughs> มันช่างลำบากลำบากจริงๆนะครับผมแล้วเออกว่าจะได้มาเนี่ยแล้วก็โอเคนี้มีสิบหกอันโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าเราจะได้อ่าครับเราต้องเอาอะไรบ้างนะก็คือ อย่างแรกก็คือเดี๋ยวเราอันนี้อยู่นี่โอเคเดี๋ยวเราย้อมเป็นดาบตัวนี้ก่อนโอเคเป็นดาบอันใหญ่นี้นะครับผมนะดาบปราบบอสนะครับเนาะก็คือดาบปราบบอสอันนี้มันต้องใช้สิบสองอันนะครับเบเบดสิบสองอันซึ่งเรามีแล้วโอเคจับไปเบเบดสิบสองอันแล้วก็ อ่าใช้ ดี ไอ วี ไอ นะครับผมก็คืออันนี้ใช้อ่าสั้นกี่อันสั้นสองอันนะครับผมเนาะสองอันโอเคแล้วก็ยาวจะเป็นอันนี้นะครับผมเอานี่มาปุ๊บแล้วก็เอามารวมกันนะฮะเด้จะได้อันนี้มาจึ๊บ อันนี้แบบนี้แล้วก็อีกอันนึง อ่าเรียบร้อยเห็นไหมเราก็ได้มาปุ๊บพร้อมนะครับผมเราก็จะได้แบบนี้มาแล้วเราก็กด confirm ไปเลยนี่ดาบเรามาแล้วโอ้โห ดาบคุณภาพดีโอเคเก็บไปก่อนละกันอย่าเพิ่งเอออันนี้ก็เก็บไว้ดิอ่ะเราจะได้จำได้แล้วก็เรา enchant เอน enchant ไม่ได้โอ้โห enchant ไม่ได้ทุกคนเออเรา enchant ไม่ได้นะครับผมนะเพราะว่าเออเราไม่มีเวลโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มเวลก่อนนะที่นรกแป๊บนึง <laughs> โอ้จะ enchant อยู่แล้วอ่ะดูดิโอ้จะ enchant อยู่แล้วว่าจะมาฆ่าบอสเนี่ยเออจะมาฆ่าบอสแบบบอสฟรีๆหน่อยมันต้อง enchant นะไม่ enchant นี่มันไม่โหดนะครับผม <laughs> มันต้อง enchant ก่อนนะเออโอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวแป๊บเดียวคือแบบแป๊บเดียวเราเรามีดาบอ่าดาบวิ่ง <laughs> มันเป็นทั้งดาบวิ่งดาบบินอ่ะทุกคนดูดิเห็นปะ warp จะชัดโอเคลงมา ปุ๊บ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 โอเคเอาเลเวลที่เหลือก่อน อ่าเรียบร้อยเราก็จะได้แบบนี้มาแล้วก็ตีได้เลยเห็นไหม เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานี่แล้วก็ รัวมากรัวมากโอเค เห็นปะก็มีน้องหลายคนที่บอกว่าพี่มาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะเบเบดคือพี่ขี้เกียจมายืนรอไงนั่นแหละนะครับผมเออพี่เกียจมายืนรอไงก็เลยแบบ นี่แหละ เออไม่อยากยืนรอ <laughs> อยากไม่อยากยืนรออยากแบบได้แบบฟรีๆยืนโง่ๆธรรมดานะครับแล้วก็นั่งดูซีรีส์ดูหนังอะไรของเราไปนะประมาณนี้นะฮะ <laughs> ชิวไปเย้เราได้ดาบมาแล้วเว้ยดาบมาแล้วนี่แหละโอ้หลังจากที่เรา เอ เอฟ เค มานานก็มันต้องพึ่ง เอ เอฟ เค เยอะมากเลยนะครับทุกคนก็จริงๆแหละจริงๆอันนี้พี่พูดจริงนะเออถ้าเราไม่ เอ เอฟ เค ก็ไม่ได้อ่าไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้จะหาไปไงละแต่ตอนนี้แทบไม่ต้อง เอ เอฟ เค แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือตอนนี้บอกได้เลยว่า เออเราไม่ต้อง เอ เอฟ เค แล้วเพราะว่าอ่าเราสามารถเสกบอสดำได้บอสดำบอสดำเราอ่าบอสดำสามารถอันนี้ได้นะครับผมนะสามารถ เขาเรียกอะไรไอ drop เบเบดสีอันใหญ่ได้นะครับผม drop เบเบดใหญ่ได้นะฮะอืมประมาณนี้ เร็วๆดิคอยดีๆดีๆลงมาเยอะดิ โอ้โหเรารีบปะเนี่ยเรายิ่งรีบอยู่เราอยากเออ enchant ดาบนะครับก่อนจะจบคลิปเออแล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะไปฟาร์มมันนี้ไว้ฟาร์มมันเนี้ยอืม แล้วก็มาเออมาลุยทุกคนนะครับผมนะเออเดี๋ยวเราค่อยไปผจญภัยผจญภัยไว้ที่หลังอะทำของก่อน <laughs> ทำของก่อนละกันแล้วก็พวกชุดพวกนี้นะครับผมนะพี่อยากทำอยู่ชุดพวกเนี้ยเออเพราะว่ามันบวกเลือดนะครับทุกคนเห็นไหมบวกความแข็งแกร่งด้วยแต่ไม่รู้มันทำแบบไหนอ่ะเออนั่นแหละแต่ก็ต้องดูก่อนดูก่อนดูก่อนเราต้องดูไว้ก่อนเดี๋ยวเอาสักประมาณเวลสามสิบหกแล้วกันนะครับเราจะได้ enchant ได้สามรอบนะเออเฮ้ยมันจะ drop มันจะตกมาแค่นี้จริงเหรอ <laughs> มันจะตกมาแค่นี้จริงเหรอ เราตีรัวกันไปจนมันเกิดไม่ทันอ่ะทุกคนดูดิเห็นปะเออ ตีรัวเกินจนเกิดไม่ทัน <laughs> ไม่ได้เลยนะเออโอเคสักมาสามสิบสี่ก็ได้มา enchant รอบเดียวพอแล้วไม่ต้อง enchant เยอะนะครับผมรีบรีบ <laughs> เออเดี๋ยวมันจะเลยเวลาเข้า <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ดีเดี๋ยวมันจะไม่ดีเลยเวลาจึ๊บแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บขึ้นไปอีกหน่อยเอา เอาไป โอเคลงมาตรงนี้นะครับผมนะไป enchant กันเลยทีเดียวเชียวเลย อืม enchant ไปปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรโอ้โห ซ่อนเก่งนะเรามรกต หรือว่าเราลืมโอเค เนี่ยเอาแค่ประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องถึงแบบโหดมากหรอกเพราะว่าเอาเอาความคมพอเดี๋ยวความคมเรามีอีกไหม มีบาดูคนน้องแล้วก็ช็อกลับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะขอดูก่อนแล้วกันว่า ชุดมันทำแบบไหนอ่ะเดี๋ยวขอดูชุดก่อนแป๊บนึงนะทุกคนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออเอ้ยอันนี้เบเบดมานี่แล้วก็เดี๋ยวเรา craft ชุดก่อนแล้วกันนะครับผมนะต้อง craft ชุดดูแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคแล้วก็เอาเป็นเสื้อก่อนแล้วกันแล้วก็ craft ใส่กระดาษนะ กระดาษอยู่ไหนโอเคกระดาษเดี๋ยวนี้โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็โยนทิ้งเฉยโอเคแบบนี้อ่ะแล้วก็จะได้แบบนี้มานะฮะทุกคนเราจะได้แบบนี้มาแล้วก็สามารถดูได้ว่าชุดเรามันต้องใช้ใช้อะไรบ้างโอเคมันก็จะมีชุดหลายแบบนะครับอย่างเช่นชุดแบบนี้ชุดแบบนี้ชุดแบบนี้แบบนี้แบบนี้หลายๆแบบแหละทุกคนแต่พี่อยากได้ให้มันชุดแบบนี้ดีกว่าชุดเขียวเฮ้ยชุดเขียวมันเท่ดีกว่าชุดเขียวใช้อะไรวะเนี่ย ชุดเขียวใช้โอ้โห ใช้เยอะนะเราเนี่ย <laughs> เขียวก็ดีใช้เยอะนะเราเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเอาเป็น อ่าชุดสีชมพูกับชุดเหลืองก่อนดีไหมชุดสีชมพูกับชุดเหลืองดูดิต้องใช้อะไรเอ่ยใช้สตราน่าจะเป็นวิบวับอันนี้นะครับผมวิบวับอันนี้วิบวับอันนี้ทำแบบไหนก็น่าจะใช้อันนี้เหมือนเดิม <laughs> แม่ไม่ต่างกันเลยแต่ก็ดีกว่านี้ดีกว่านี้อยู่ดีกว่านี้อยู่โอเคไม่ต่างกันเลยเดี๋ยวต้องลองทำนะครับผมลองทำดูนะครับผมเนาะเพราะว่ามันต้องใช้สีอันนี้อีกไม่เป็นไรเราได้ดาบฟาร์มบอสโหดๆไปแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวพี่ทำบันดีไว้สักประมาณกองนึงแล้วกันนะครับผมนะเวลาเราจะมาฟาร์มอะไรเงี้ยเออจะได้ง่ายเดี๋ยวเราไปลองบอสดูปะลองบอสเออลองบอสก่อน อ๋อลองบอสสีดำสัก สีเอ้ยสีดำมันมันโหดเกินไปว่ะสีดำ <laughs> สีดำสำหรับเรามันโหดเกินไปเดี๋ยวเราเอาสี สองตัวก่อนละกันสองตัวลอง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 สีม่วงไปเลย โอเคสวย เข้าไปเข้าไปโอเค คือสีม่วงมันมันจะเป็นแบบบอสธรรมดานะครับแต่สีอ่าสีดำมันจะเป็นบอสเอ่อ skeleton นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายละ เออเดี๋ยวเรากั้นไว้ก่อนว่ากั้นตรงนี้ไว้อันนึงนะครับผมนะไม่งั้นเราพุ่งเข้าไปหามัน โอเคโอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะ มาอันนี้ดิ ดูดิทุกคนดูดิอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เราต้องปิดหัวเราด้วยอ่ะนี่เราจะได้แบบนี้มาแล้วก็อย่างนี้ทุกคนจะไปเลย จ้า อูดูดิดูเลือดรถดิอูดูเลือดรถดิ เคบอสม่วงกากไปเลย เค ดูดิบอสม่วงกากไปเลยอ่ะตอนเนี้ยดูดิ ของจริงของจริงโอเคไม่เป็นไรปุ๊บโอเคตอนนี้เราได้ของม่วงมาแป๊บเดียวเลยเห็นปะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ของม่วงมันได้ของดีมากเลยนะอันนี้ดูนะ ชึบ ดูดิดูดิ กดทีนึงแม่งมาทั่วตัวเลยเห็นปะเออกดทีนึงแบบเต็มตัวดูดิยังเถื่อนจะจะจัด โอ้โหเดี๋ยวเราเก็บธนูก่อนแล้วก็เก็บอันนี้ไปมีอะไรให้เก็บอีกไหมไม่มีอะไรเหรอเราเก็บก่อนปุ๊บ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 ไปได้ยังเถื่อนเลยเห็นปะคือเราเราแบบได้มานิดเดียวเองอ่ะเออคือแบบ คือเราอ่าเราตีแค่อันเดียวปุ๊บแบบเราได้มาเพียบเลยไว้ของ คือได้แบบแบบเวอร์ได้จนเวอร์ทุกคนได้ดีจนเวอร์เออผมได้เลยนะดีจนเวอร์จัดอีกทีนึง โอเคอันนี้ก็ได้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ work อยู่ปุ๊บเข้าไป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 โอเคเดี๋ยว part นี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ part หน้านะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยว part หน้าพี่จะเอาดาบอ่าบอสไป craft เป็นเสื้อแล้วกันนะครับผมนะเอาดาบเอาดาบบอสไม่ใช่ craft เป็นเสื้อเดี๋ยวเอา craft เป็นอันนี้เออใช้อะไรนะไม่เป็นใหญ่ห้าใช่ป่ะโอเคเอาเอาไปทำเป็นอันนี้ทำอะไรนะเนี่ยไอ้ที่เสกบอสนะครับผมที่เสกบอสแล้วก็เอามาเอ่อเอามาเสกบอสดำนะครับแล้วก็ฆ่าบอสดำนะครับผมนะประมาณนี้โอเคสำหรับ part นี้พี่ขอตัวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่ part หน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยสำหรับวันนี้ bye bye นะฮะผม bye bye เด้อ เย่